สวัสดีครับช่วงนี้เศรษฐกิจก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับ ค่อนข้างผันผวน มันก็กระทบไปถึงกำลังซื้อบ้านด้วยเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับ กับความเคลื่อนไหวล่าสุดของธอส หรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์
ค่ะ เขาเพิ่งมีงานมหกรรมทางการเงินออนไลน์ Welfare Marketing Beyond 2025 ไปเมื่อ 11 มิถุนายนนี้เอง อ๋อค่ะ เหมือนเป็นงานออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จัดแบบออนไลน์เลย ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ย ก็มาจากแคมเปญของเขาในงานนี่แหละครับ ทั้งสินเชื่อ เงินฝาก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วมันจะช่วยคนที่อยากมีบ้าน หรืออยากซ่อมบ้าน หรืออยากออมเงินได้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือบทบาทของธอสเอง เขาก็เป็นสถาบันการเงินของรัฐเนาะที่มีภารกิจหลักเลยคือทำให้คนไทยมีบ้าน การออกแคมเปญแบบนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์
ครับ ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจโดยรวมเลย
ใช่ค่ะแล้วที่น่าสนใจคือพอจัดเป็นออนไลน์หรือ live streaming แบบนี้มันก็เปิดโอกาสให้คนทั่วประเทศเลยนะ เข้าถึงข้อเสนอได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเดินทางมา
อืม จริงด้วยครับ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เลย อ่ะ มาดูตัวแรกกันเลย ไฮไลท์ที่เขาโปรโมทกัน สินเชื่องาน Welfare Marketing Beyond 25 ตัวนี้สำหรับคนซื้อบ้านใหม่
ค่ะ เป็นยังไงคะตัวนี้
จุดเด่นคือ ดอกเบี้ยคงที่ 5 เดือนแรก ต่ำมากครับ แค่ 1.50%ต่อปี
โอ้โห 1.50 นี่ถือว่าต่ำมากนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขนิดนึงคือต้องทำประกัน MRTA หรือ MLTA ด้วย
อ๋อ คือประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อที่เวลาเรากู้บ้านส่วนใหญ่ก็ต้องทำกันอยู่แล้ว
ประมาณนั้นครับ เผื่อมีอะไรไม่คาดฝันนี่จะได้ไม่เป็นภาระคนข้างหลัง แล้วก็มีเรื่องเวลาด้วย ต้องจองสิทธิ์ยื่นกู้เร็วหน่อยนะครับ 11 ถึง 14 มิถุนาแล้วก็ต้องทำนิติกรรมให้เสร็จภายใน 31 กรกฎาคม 68
อืกรอบเวลาค่อนข้างกระชั้นเหมือนกันนะคะ
ครับผม แต่ดอกเบี้ย 1.50%นี่ ถึงจะแค่ 5 เดือนนะ ผมว่าก็น่าจะช่วยลดภาระช่วงแรกไปได้เยอะเลย
ค่ะ ช่วงที่อาจจะยังมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ตอนย้ายเข้าบ้านใหม่ด้วย
ใช่ครับ อ๋อ แล้วยังมีของแถมเล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะ เป็นพัดลม tower สำหรับลูกค้า 7 รายแรกที่ได้วงเงินกู้สูงสุด
ก็เป็นกิมมิกเล็กน้อยๆไป แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ต่ำขนาดนี้เนี่ย มันก็เป็นกลยุทธ์ที่ดึงดูดใจมากนะคะ แต่การที่ผูกกับ MRT MLTA เนี่ย ผู้กู้เองก็ต้องเอามารวมเป็นต้นทุนทั้งหมดด้วยว่าจริง ๆ แล้วมันคุ้มค่าสำหรับตัวเองไหม
ใช่ครับ ต้องคำนวณดี
แล้วก็น่าคิดต่อว่าพอพ้น 5 เดือนนั้นไปแล้วล่ะ อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบไหน แล้วเราประเมินความสามารถในการผ่อนระยะยาวอะไว้ดีพอหรือยัง
ๆ นั่นสิครับ เป็นประเด็นสำคัญเลย ต้องดูยาวๆ ทีนี้สำหรับคนที่ มีบ้านกับธอสอยู่แล้วล่ะครับ อยากจะซ่อมแซม ปรับปรุง หรือแม้แต่ติด solar roof ที่กำลังฮิตๆกัน
ค่ะ มีอะไรให้กลุ่มนี้บ้างคะ
มีครับ เป็นสินเชื่อซ่อมแต่งและซ่อมแต่ง plus ตัวนี้ให้กู้เพิ่มได้สูงสุด 300,000 บาท
อ๋อ กู้เพิ่มจากหนี้เดิม
ใช่ครับ แล้วดอกเบี้ยเนี่ยน่าสนใจมาก เป็นขั้นบันได คือวงเงินแสนแรก ดอกเบี้ยแค่ 1%เองครับ นาน 3 ปีเลย
โห 1% 3 ปี
ครับ แล้วส่วนที่เกินแสนไปจนถึง 300,000 บาท อีก 200,000 บาทถัดมา ดอกเบี้ยก็ยังต่ำนะ 1.99%ต่อปี นาน 3 ปีเท่ากัน
อืม
หลังจากนั้นปีที่ 4 ปีที่ 5 ดอกเบี้ยก็ขยับขึ้นมาเป็น 3.50%ต่อปี
ค่ะ ก็ยังถือว่าไม่สูงมากนะสำหรับดอกเบี้ยช่วงปีท้าย
ครับ แล้วข้อดีอีกอย่างคือ ไม่ต้องไปจดจำนองใหม่ด้วย ลดความยุ่งยากไป
ๆ อืม อันนี้ดีเลยค่ะ สะดวกขึ้นเยอะ
แล้วก็มีโปรเสริมเล็กๆเหมือนกัน ถ้าจองสิทธิ์ช่วง 11 ถึง 14 มิถุนา แล้วทำนิติกรรมภายใน 30 มิถุนา ก็ได้กระเป๋าลดโลกร้อนไป
อืม อันนี้ดูเหมือนเขาจะเน้นลูกค้าเก่าโดยเฉพาะเลยนะคะ การที่เน้นเรื่องซ่อมแซม หรือติดตั้ง solar roof เนี่ย มันก็สอดคล้องกับเทรนด์ช่วงนี้พอดีเลยนะ คนหันมาปรับปรุงบ้านกันเยอะขึ้น แล้วก็เรื่องพลังงานทางเลือก
ใช่ครับ เทรนด์กำลังมาเลย
มากขึ้น มันเหมือนการรักษาฐานลูกค้าเดิมไปด้วยในตัว
แล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกลุ่มอื่นด้วย พวกรับเหมาวัสดุก่อสร้าง
ใช่ค่ะ เม็ดเงินมันก็จะหมุนเวียนไป
โอเคครับ นอกจากฝั่งสินเชื่อแล้ว ยังมีฝั่งเงินฝากด้วยสำหรับคนอยากออมเงิน
ค่ะ มีอะไรน่าสนใจคะ
เป็น เงินฝาก GHB Welfare Savings ครับ ตัวนี้เป็นออมทรัพย์พิเศษ ให้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงเลยนะ 1.75%ต่อปี
โอ้ 1.75%สำหรับออมทรัพย์นี่ถือว่าสูงเลยนะคะช่วงนี้
ใช่ครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่ 11 ถึง 30 มิถุนายน 68 นี้ แล้วก็มีของสมนาคุณตามยอดฝากด้วย ฝากแสนถึงไม่ถึง 500,000 ได้กระบอกน้ำ 500,000 ขึ้นไปได้ร่ม
อืม ก็เป็นแรงจูงใจอีกแบบหนึ่ง
ครับ ในงานวันนั้นจริงๆ ก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกนะ มี Special Talk คุณพีทกันตพร มี HR Talk มีจับรางวัล Lucky Award ด้วย
ค่ะ คือการที่ออกทั้งผลิตภัณฑ์เงินฝากดอกเบี้ยสูงมาพร้อมกับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเนี่ย มันก็เป็นกลยุทธ์ที่สถาบันการเงินใช้บริหารสภาพคล่องอะค่ะ คือดึงเงินฝากเข้ามา เพื่อที่จะได้มีเงินไปปล่อยสินเชื่อต่อ แล้วมันก็ตอบโจทย์ลูกค้าคนละกลุ่มกันไปเลย ทั้งคนอยากกู้ทั้งคนอยากออม
อ๋อ เป็นการสร้างสมดุล
ใช่ค่ะทำให้พอร์ตของธนาคารมันสมดุลขึ้น
โอเค งั้นถ้าให้สรุปสั้นๆก็คือธอส.เขาออกแคมเปญพิเศษมา ทั้งสินเชื่อบ้านใหม่ดอกเบี้ยต่ำช่วงแรก สินเชื่อซ่อมบ้านดอกเบี้ยดี แล้วก็เงินฝากดอกเบี้ยสูง ทั้งหมดนี้ก็ ถือเป็นโอกาสเป็นทางเลือกให้คนที่กำลังวางแผนเรื่องบ้าน หรือเรื่องออมเงิน แต่เงื่อนไขที่ดีกว่าปกติในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องคิดตามหรือขบคิดกันต่อจากแคมเปญแบบนี้นะคะ คือมันส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเงินจริง ๆ ของคนเรายังไงบ้าง แล้วมันส่งผลต่อภาพรวมตลาดอสังหาริมทรัพย์ยังไง อย่างแคมเปญดอกเบี้ยต่ำมาก ๆ ที่ผูกกับเงื่อนไข MRTA เนี่ย จริง ๆ แล้วมันช่วยลดภาระหรือมันอาจจะกลายเป็นภาระแฝงให้ผู้กู้กันแน่ในระยะยาว
อืม น่าคิดครับ
เรื่องความสามารถในการซื้อบ้านของคนไทย หรือมันเป็นแค่มาตรการกระตุ้นแบบระยะสั้น ๆ เท่านั้น
ครับผม เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก
ค่ะคำถามพวกนี้ก็คงต้องให้แต่ละคนลองเอาข้อมูลที่ได้ฟังวันนี้ไปพิจารณาประกอบกับการตัดสินใจของตัวเองดูนะคะ